ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ได้เลยเดี๋ยวต้องไปฝึกเดี๋ยวต้องไปฝึก
พี่ครับพี่ชาย
ครับ
แก๊งพี่สล็อตเต็มยังอ่ะพี่
เต็มแล้วครับ
อ๋อมีรับคนเพิ่มอีกไหมครับพี่
ทำไมครับ
เผื่อผมสนใจ
ไปด้วย
ใช่เหรอสนใจเหรอครับ
ทำไมล่ะเราอยู่
ไม่พอแก๊งผมจะยุบครับ
เอ้า
เพราะว่า
ใช่เหรอ
คนไม่ว่างเยอะใช่ใช่
อ๋อ
น่าจะยุบครับ
พี่ลองดูอาวุธแต่ละคนกันนะ
ผมไปด้วยครับผมไปด้วยครับ
เชื่ออยู่ครับเชื่ออยู่
นี่ครับผมมีไม้
ฮะไม้บอกห้าเลยเหรอ
แล้วก็มีมีดครับ
M9
ปางไปยังไงวะเนี่ยที่ปีศาจ
แล้วก็มีโพเลียครับ
อันนี้พูดจริงไหมครับเนี่ยพูดจริง
อันนี้สาระปะเนี่ย
จริงๆอะพี่รับไหมล่ะแค่นั้นแหละ
ผมหาไม่ก็หาแก๊งอยู่แต่ว่าตอนไอ้จริงๆอ่ะผมว่าจะยุบกัน
อ๋อ
แต่ยังไม่มีที่ไป
ผมเห็นตอนเล่นก็เล่นกันแน่นอยู่นะสล็อตอะ
ใช่ครับใช่คนมันจะแบบว่าติดธุระเยอะแล้วครับช่วงเนี้ย
ก็คือเท่าที่เห็นถูกไหมก็อยู่เท่าที่เห็นน่ะ
ก็เยอะนะพี่ก็เกือบเต็มสล็อตทุกวันแต่เขาจะพักกันแล้วในช่วงเนี้ย คนมันธุระเยอะใช่ครับ ก็เลยตัดสินใจว่าจะพักกันหมด
คุยกับบอสผมเลยครับแดงแดง
ได้ไอเดี๋ยวมาคุยกันก็ได้ครับผมเบอร์86269
ได้ครับพี่เบอร์อะไรนะครับ
86269
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อกระหล่ำครับชื่อกระหล่ำจุดมาไว้ก็ได้ครับ
โอเค นี่ครับทักไปแล้วอันนี้
ชื่ออะไรครับ เออทำไมถึงเป็นแก๊งผมครับหรือว่าก็ถามไปไว้
สนใจครับสนใจ
สนใจใช่ไหม
จะเห็นแก๊งพี่คนเยอะนะผมเห็นนะ
อืม
XD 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 ก็เยอะนะอะไรเงี้ยเทียอะไรเงี้ย
XD นั้นไว้ที่หลังเลยครับ <laughs> ไว้ที่หลังผมเคยตีเขาไง
อ๋อ ได้มาคุยกันก็ได้ครับมาคุยกันก็ได้เดี๋ยวถามอีกรอบก็ได้ครับ
ไว้เป็นบอสคุยไปไหนเพิ่งวันนี้เหรอ
ก็เดี๋ยวรอ
ตอนนี้เต็มเลยเหรอเต็มแบบแน่นเลยเหรอ
ก็แน่นอยู่ครับแต่ก็มาคุยกันได้มันสลับสล็อตอะไรเงี้ยได้ไง
ได้ครับ
เข้าใจ feel ไหม
แต่เหมือนเขาน่าจะเพิ่มสล็อตแล้วครับ
นั่นแหละก็เดี๋ยว
น่าจะใกล้แล้ว
ใช่เผื่อเพิ่มไงผมว่าน่าจะไม่นานหรอก
เพราะว่าตอนแรกผมว่าจะทำต่อแล้วแหละแต่มันหาคนยากอะพี่หาคนมาแทนยากอะ
เข้าใจอยู่ครับเข้าใจอยู่
เพราะว่าคนที่แบบมีอาวุธแล้วแบบรู้จักกันสนิทกันในแก๊งมันก็ เขาก็พักอะ
อ้าวแล้วคอนรีเฟิร์ก็หาคนยากเหรอครับที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับหาคนยากเหมือนกัน
จากข้างนอกก็หายากเหรอ
จากข้างนอกไม่ยากครับแต่ผมไม่ค่อยอยากเอาเข้ามาเท่าไหร่
เป็นรู้หน้าไม่รู้ใจใช่ไหม
ใช่ครับใช่บางคนแบบเข้ามาแบบ อาจจะหวังของอย่างอื่นด้วยไง หวังแบบมาอาวุธได้อาวุธแล้วออกแก๊งอะไรเงี้ยพี่
เข้าใจเข้าใจเลยเข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
พี่ชายฟาร์มแบบเติมไหมหรือว่าฟาร์มมือกันหมดเลย
ฝ่ามือครับฝ่ามือ ช่วงแรกๆผมได้ drop บ่อยด้วยครับพี่
อ๋อ
ได้ drop กันบ่อย
อยากรู้คนนี้ตีไม้กี่ทีติดนี่คนเนี้ย เนี่ย มันชื่อซาโบใช่ไหม
สี่ทีครับสี่ทีครับ
บวกห้าเหรอ
ฮะ
บวกห้าอ่ะ เอาแบบทั้งหมด
ตีไปสี่ที1 ถึง 5นะ
อ๋อหนึ่งหนึ่งหนึ่งทีสองสี่ สามหกสี่สิบสองห้าสี่
20
อ๋อก็ประมาณ20
อันนี้ตีช่วงไหนครับหลังกาชาหรือว่าก่อนกาชา
ประมาณอาทิตย์ที่แล้วครับ
แล้ว
ราชาพี่มัน
เกือบอาทิตย์แล้วแต่ผมไม่ได้เติมเลยนะ
ก็ประมาณเท่านี้
ฝ่ามือครับพี่ไม่มีเติม
ได้ได้ได้มาคุยกันได้ก็ โดยรวมก็เดี๋ยวอาจจะแบบว่าให้มันเล่นด้วยกันก่อนอ่ะเพราะว่ามันก็รอสล็อต30อ่ะผมว่าน่าจะใกล้ละ
ได้ครับพี่
อ่ะสภาเขาไอ้เนี่ยเขา spoil แล้วเหรอบอสใช่ไหมล็อตอ่ะ มีเหรอ
ก็น่าจะใช่นะเขาก็รู้นะ ใช่ไหม
น่าจะ มันน่าจะใกล้แล้วครับผมมองว่า เพราะว่าแก๊งก็เยอะแล้ว
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้มีแบบแบ่ง tier silver tier gold กันด้วยพี่มันต้องดันอยู่แล้ว
ว่าน่าจะใกล้ละ25 30ยะได้อยู่
ผมว่ามันอาจจะแบบเห็นหลายๆแก๊งยุบอะแล้วก็มารวมกันผมอะ
ผมก็อยากให้ขึ้นอยากให้มี30นะ25 25ก็ยังดี
ใช่ผมว่าจะเสนออยู่พรุ่งเนี้ยพรุ่งนี้น่าจะเสนอ30กันอยู่
มันดูน้อยไป เออได้ได้ผมว่าเดี๋ยวให้ผมเพื่อนผมเสนอด้วย สัก25 30อ่ะพอดีเนี่ยถ้า25นี่พอดีเลย มาด้วยกันได้เลย
ผมว่า น่า25ป่ะไม่น่าเกิน30หรอก แก๊งเล็กน้อยๆก็เยอะอยู่นะที่ผมเห็นอะที่มาใหม่อะอะไรเงี้ย
ใช่พี่
น่าจะเต็มที่น่า25ผมว่าน่าเกิน30หรอก เพราะว่าผมว่าถ้ามอง30นะคนก็เข้าแก๊งใหญ่หมดแหละไม่น่าเข้าแก๊งเล็กหรอก หรือแก๊งอื่นๆอะไรเงี้ย เขาน่าจะเข้าแก๊งแบบ top ๆอะ ถ้าแบบ25ผมว่ามันยังแบบกระจายได้อยู่
อืม25พอได้อยู่25แล้วมีแผลแก๊งไหนบ้างครับเนี่ย
ไม่มีครับไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
น่าจะมีแค่ยูซี่ครับสูตรแดงแค่นั้น
อ๋อโอเค ได้อยู่เดี๋ยวมาคุยกันแหละครับเดี๋ยวรอผมโทรทักอีกทีอยู่ตลอดใช่ไหมครับ
อยู่ตลอดครับอยู่ตลอด
นี่ผมถามนะตอนเราใช้สูตรขาวนี่ tier เขาแบบมีให้มาให้เปลี่ยนสีไหมหรือว่าเขาไม่ได้คุยเลยเลย
ไม่ครับยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยครับ
อ๋อ
ผมใช้ก่อนเขาไง
เขาก็ไม่ได้มาขอใช่ไหม
ใช่ครับไม่ได้มาขอ
เอ๊ะนั่นแหละครับเดี๋ยวมาคุยกัน
ได้พี่แล้วแกงพี่มันแบบว่าส่งของอะไรยังไงบ้างอะพี่ ลองเสนอมาก่อนได้ลองบอกคร่าวๆได้ไหม
ส่งอ่ะก็ มันไม่ได้หนักมากอ่ะ มันก็ได้ทั้งคนที่ทำงานและได้ทั้งคนที่อยู่ได้ตลอดอ่ะ get feel ปะสมมุติว่ากึ่งกลางอะไรเงี้ยก็แบบหลักแสนหลักแสน
อืม โอเคครับพี่ได้ครับ
ครับครับโอเคครับ
ถ้าหลักแสนนะชิวชิวเลย
แต่ไม่น่าขนาดแบบ หักโหมไปเพราะผมก็ balance คนทุกคนทั้งคนที่ทำงานทั้งคนที่ ว่างไง ไม่อยากให้หักโหม
ได้พี่ขอบคุณครับ
พี่ พี่รับแต่คนมีอาวุธใช่ไหมพี่
ได้ครับได้ เอาจริงๆผมรับคนที่มาอยู่ด้วยกันแล้วมันรู้สึกสบายใจอ่ะ เพราะผมก็ทำแก๊งมานานผมเจอมาหลายรูปแบบไงคน
อืมใช่ผมก็เหนื่อยผมเป็นหัวหน้าแก๊งไงต้องแบบมานั่งรับฟังคอยแบบว่ารับปัญหาแต่ละคนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ เหนื่อยแล้วครับเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยเหนื่อย
อืมนั่นแหละผม
ก็เลยไม่ทำต่อเพราะว่า ต้องหาคนเข้าใหม่ด้วยอย่างเงี้ย
อืมนั่นแหละผมก็เจอมาหลายรูปแบบอะเจอแบบสถานการณ์เดียวกันแหละ แต่ผมก็ ไปต่อไงแก๊งผม แต่สูตรเหลืองอันนี้ไม่ได้เป็นสูตรสีพักนะสีจริงนะ สูตรผมอะ
แต่พี่ผมไม่ซีอยู่แล้ว
อืมได้ถ้าไม่สีก็ได้ครับ กำลังหาคนไว้เผื่อพอดีแบบเผื่อมันสล็อต30
เอ้ยแต่ตอนแรกผมเห็นพี่มาแบบเยอะมากเลยนะตอนแรกที่แบบมาขึ้นแก๊งอะ
ใช่ใช่ก็ขึ้นแก๊งก็ประมาณนี่แหละ25คนนี่แหละ มากันอ่ะ25เพราะว่าอีกประเทศหนึ่งที่ผมมามัน25ไง คนก็มีคนก็หาได้อยู่ถ้าหาแต่อาจจะไม่ได้อาวุธครบอะไรเงี้ยมาเจอกันนี่บ้างมาเจอกัน ที่เก่าบ้าง ส่วนมากก็รู้จักกันอ่ะ ที่มา
มีแบบว่าดันอาวุธให้แล้วแบบออกไหมพี่
ยังไม่มีครับ แต่ส่วนมากจะไม่ว่างเพราะว่าของผมมันมาด้วยกันไง ถ้าไม่ว่างก็แค่รอ
อ๋อ
สล็อตแล้วค่อยขึ้น ตอนที่ว่าง
ของผมนี่ดันไปให้ประมาณสี่คนอะ
ออก ใช่ไหม
ใช่แบบว่า ออกแบบคือแบบไม่เข้าเมืองมาเลยแบบหายไปเลยอะพี่
อ๋อผมอีกที่หนึ่งผมว่าเจอ เหมือนกันแต่ก็ได้แค่ว่าถ้าเรามี power มากพอถ้าเขาไปแก๊งอื่นเราก็เอาหายอ่ะ
อืม
แต่ถ้าไม่มี power ก็ได้แค่ปล่อยอ่ะตามความเป็นจริงอ่ะ ได้แค่ปล่อยแล้วก็ อาจจะถ้ารู้จักก็ไปคุยว่าระวังคนนี้คนนั้นด้วยก็ว่ากันไปอ่ะ
นั่นแหละพี่ตอนแรกเพื่อนผมก็มาชวนไปอยู่แก๊งด้วย แต่ผมยังไม่มีแก๊งไหนที่สนใจไงผมก็สนใจแก๊งพี่อ่ะ
ก็คือเล่นเทนนิสกันสนใจเลยเหรอ
<laughs>
ฮะใช่เหรอ
แต่ว่าตัวพี่แม่งแปลกจริงเฮีย งงเลยงงงจัดเลยไม่กล้า
ใช่เหรอตัวผมแปลกเหรอ
อะไรพี่
ผมว่าตัวคุณก็แปลกเหมือนกันมันน่าจะปิงอ่ะ
เป็นที่เซิร์ฟด้วยผมว่า
เป็นที่ประเทศพี่
น่าปิงประเทศไหมพี่
ใช่น่าจะเป็นที่ปิง
ซื้อ ร้านไหนบอกแล้วนะพี่
ไม่มีไม่มีไม่มี ReShade อ่ะใช้แต่
อ๋อโอเค
ReShade อ่ะ
อ๋ออ๋อ
ก็คือเล่นเทนนิสกันคือจะขอเขาแก๊งเลยเหรอ
แม่ก็คือผมคุยกันเมื่อประมาณเที่ยงคืนอ่ะประมาณเที่ยงคืนเนี่ยเพิ่งคุยกันว่าแบบ จะพักกันอะไรเงี้ยคนในแก๊ง
อืม
แล้ว
อืมก็
ก็เนี่ยแหละเจอแก๊งพี่แก๊งแรกนั่นแหละ
อ๋อ ได้ได้แก๊งผมมัน อาจจะแบบว่ามันรวมผู้ใหญ่บ้างเด็กบ้างแหละ ก็ลองมาคุยดูก่อนก็ได้เผื่ออาจจะถูกใจไม่ถูกใจ
ได้ครับพี่ได้
ถูกใจค่อยไปกันต่อ อายุเท่าไหร่กันครับเนี่ย
ผม20
20
ผม18ครับ18 18
18ผมเหลืองหมอ
ผม 18ครับ
อ๋อได้อยู่อายุไล่เลี่ยกัน
เวลาเหลือๆพี่
ไม่ได้เหลือพี่เทอมครับ
เลิกเรียนแล้วพี่
อ๋อ แต่ก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ไล่เลี่ยกัน นั่นแหละอาจจะ มาคุยกันรอประมาณพรุ่งนี้ประมาณ6 โมงเดี๋ยวรอคุย
ได้พี่เดี๋ยว
วันนี้หรือเปล่า วันนี้หรือเปล่า
เออวันนี้เออวันนี้
เราประมาณหลังประชุมก็ได้ครับพี่
หลังประชุมโอเคโอเคได้ได้ได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวลอง ว่าจะเสนอเขาด้วยว่าถ้าแบบอัพเป็น30เลยอย่างเงี้ย
ผมว่าถ้าแก๊งเสนอเยอะอะผมว่าน่าโอกาสได้อยู่
ใช่เขาน่าจะให้อยู่นะ
สัก25ก็ได้ถ้าไม่ได้ 25เนี่ย 25 นี่คือได้เลย
ไม่แต่ผมว่าเขาจะประชุมผมว่าที่เห็นเขาถามนะบอสล่าสุดเขาถามเรื่องอันนี้ airdrop ผมว่าน่าเขาจะน่าประชุมเรื่อง airdrop ไม่แน่ใจนะ หนึ่งเรื่อง airdrop เขาบอกว่า
แต่รอบที่แล้วเขาก็รับข้อเสนอนะแบบมีอะไรเสนอเขาก็เอานะ
อ๋อ
อืม
airdrop เห็นว่าไอ้บอกเขาจะเปลี่ยนสายนะบอสรู้ไหม
ใช่เหรอพี่เขาบอกสองอาทิตย์
ครับ
เขาบอกว่าหลังวันที่หนึ่งเขามาถามพวกผมว่าเออคืออยากให้แบบว่ามันแบบว่าอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนครั้งไหมเพราะว่าถ้าเป็น1
ที่หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ถึง 15ครับมันแบบ มันเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยจำเจอะไรเงี้ยใช่ครับเอาอย่างนี้บอกน่าเปลี่ยนเป็นอาทิตย์ละครั้ง
สองอาทิตย์ครั้งหนึ่ง แต่ผมว่าเขา
อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนหนึ่ง
น่าจะควรแยก tier นะเพราะว่าแก๊งใหม่ๆเขาไม่ได้เกิดเลยอะไม่ได้เล่นเลยอะ อย่างลูกที่ผมเล่นกันมีแค่สองแก๊ง
จริง
พอเฟิร์สเจอใครครับ
โนซอฟครับโนซอฟ
ไหวไหมโนซอฟไหวไหมครับ
ได้บ้างไม่ได้บ้างครับ
มาหมดอะพี่ตะนงสนับมาเชไม้บวกห้า
อ๋อ
มีทุกอย่างอะพี่
อ่ะมีสนับด้วยเหรอ
มีพี่มี
เราสนับไปตัดมั้ง
โอ้แบบสนับ
ใช่ต่อยต่อยขัดไม้อะไรเงี้ย
แบบต่อยต่อยแบบไอ้นี่เลยพี่แรงจัดอะ
อาวุธเยอะไหมครับโนซอฟ
ก็เยอะนะครับครบทุกคน
ครบทุกคนนะพี่20 20เลย
คอลิเฟอร์ก็ครบแล้วใช่ไหม
ครบครับครบ แต่ว่าจะมี น้องผมอีกอ่ะมีกับมันสองสามคนนะพี่ ถ้าว่างนะ
ถ้าตามมาใช่ไหม
ใช่มี M9 มีไม้บวกห้าอีก
บวกห้าอีกเหรอ
ใช่ครับมีอีก
อืมได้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 
บึ้มบ้ามาพี่บอกเลย
เออบึมบัมบึมบัมมาอันนี้กันอีกก็คือ
พี่ก็ได้ดรอปตลอดใช่ไหมได้ไหม
ได้ครับได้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 ทุกลูกครับได้
ได้บ้างไหมครับ พี่อยู่สายไหนอ่ะ
สามครับ airdrop สามอ่ะ
เจออะไรบ้างอะพี่แบบตึงๆอะ
อ๋อ
ตึงๆเหรอแฟนทอมอะครับส่วนมากที่เขามาเยอะสุดอะนะ
พีทีพีทีไม่ค่อย
ใช่หรอแฟนทอมอาวุธเขาเยอะไหมเหมือนเขายังไม่
ไม่เยอะป่ะพี่
ไม่เยอะไม่เยอะหมัดเปล่าหมัดเปล่าผมน่าจะโชคดีด้วยแหละได้จับ
ค่อยเยอะนะ
ไอ้สายอันนี้
พี่น่าจะไปอยู่พวกลูกห้านะพี่เจอพวกเอ็กซ์ตรงเอ็กดีอะ
อย่าเลยเดี๋ยวได้ไปนัวเขา
<laughs>
บีเทียกันสนุกเลย
ถ้าได้อันนี้มาก็ได้อยู่ ถูกปะล่ะ
ถูกพี่
ผมว่าได้มันอ่ะผมว่าเขา
เออได้อยู่ได้อยู่ได้ไม้บวกอะ
น่าได้มันแน่ๆได้มันแน่ๆ ถ้าเขาได้เข้านะ
ได้ไม้มาอีกสองอะ แต่ไม้เวอร์จริงครับไม้เวอร์จริง สามคนเลยสับสับมาเล่นไม้อะไม้เวอร์จริง
ผมยังเล่นไม้ไม่ตีไม่คีเลย แต่ปกติผมเล่นมีดไงพี่
อ๋ออุ๊ยแต่ลำจริงมันแบบภาพมั่วมันน่าจะแบบ
ปิงประเทศเหรอพี่
บวกเราบูทได้ป่ะแล้วก็ปิงได้ป่ะอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
อ๋อ อันนี้ตีนี่คือเจ้าของชื่อคอลิเฟอร์เลยเหรอ
ชื่อทีครับชื่อทีใช่ครับใช่เป็นหัวหน้าแก๊ง
หัวหน้าแก๊งแล้วก็คนคิดคอลิเฟอร์เหรอ
ใช่ครับใช่
อืม ได้ได้ได้เดี๋ยวมาคุยกันครับเดี๋ยวมาคุยกัน เอ้ยเดี๋ยวไปจกปูนนะเรามันจกได้ป่าวะ
ใช่ครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ไม่ได้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับเจนครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาไปเข้ามา